เออโอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมซียูสายแบกเอ้ยไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมรับ เจ เอ็ม เอส อาร์ เอส นะ โอเคเดี๋ยวนี้จะมาเอาชีวิตรอด อี พี ที่เก้าแล้วนะทุกคน ต่อจาก ไลฟ์สดที่แล้วเราไลฟ์สดไปเมื่อวานนะ เดี๋ยวเราจะไปหาแร่กันที่ว่า จะไปหาแร่กันต่อ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ ดู ดูสิดูสิไป ใครเข้าดูแล้วก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเออเดี๋ยวเรา ไปทางไหนกันดีวะ เดี๋ยวเราลงไปทางเดิมดีกว่า ด้านล่างด้านล่าง เออ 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 นี่ตอนนี้เหมือน สเกลิตันจะตายไปแล้วนะ มีเด็กตัวนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คน นี่มันแมงมุมพี่ยายแมงมุมอะไรเต็มเลย เดี๋ยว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  ยายแมงมุมเลยวะคน เอาแล้ว อย่าบอกนะว่าแมงมุมยักษ์อะ เอาแล้วเอาแล้ว ดูดิมีใยแมงมุมเต็มเลย เดี๋ยวเรามาขุดเหล็กตรงนี้กันก่อน ก็มีตรงนี้อีก อุ้ยโอเคเยอะอยู่ แล้วพีด้วยเอามาก่อนเอามาก่อน โอ้ยเหี้ย มีฐานข้างบนด้วยทุกคน เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มีฐานข้างบนด้วย ต่อบล็อกขึ้นไปบล็อกพอ เอ้ยไม่ใช่ฐานนะ เอาแล้วตากูลายแล้ว ตาเบลอเลยกูไปเลยเราไปหาที่อื่นกันตลอด ดูดิ มีใยมุมอะไรด้วย อุ้ยเหล็กเยอะว่ะ แต่ไม่มีเพชรให้หน่อยเลยเหรอ เหล็กได้จนพอแล้วเนี่ย เยอะเกินไปแล้ว อุ้ยโคตรกว้างเลย ให้ดูแถบอื่นบ้าง หมดแล้วมั้งเนี่ย เราก็ดูหมดแล้วเนี่ย เหลือตัวไหนอีกเหลือแถบนี้ อุ๊ยเหี้ยเหี้ย ลงไม่เบาเลยลูกพี่ ชิปและอาหารจะหมด อาหารจะหมด เอาว่าเรากลับก่อนดีกว่าไป ค่อยมาหาทีหลัง ค่อยมาลงทีหลังแล้วกลับบ้านกันก่อน แล้วทางกลับเราอยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้เจออะไรขุดได้ก็ขุดมาก่อน นี่ไง ไปครับกลับกันก่อน อาหารหมด อาหารหมด ตัดครับ ถึงข้างบน เอาเหล็กไปเผาก็เลย แล้วมีอาหารเผานี่มีอยู่ เผาไปกินด้วยเลย หิวหิวหิวโอเค ไปเดี๋ยวเรา หาอาหารเพิ่มดีกว่า เรียบร้อย เฮ้ยตัวเฮียตีกู มายังไงมึงมายังไงเนี่ย ไอ้ห่า ตกใจหมด ร้อยมันโตทุกอัน นี่เออแล้วก็ได้ทำการจับแกะไปแล้วนี่ทุกคนนี่นะ มีสีดำลงมาด้วย ได้สีดำมาด้วยเป็นไงล่ะ ได้สีดำมาด้วย อืม เดี๋ยวต้องติดเพิ่ม ติดตรงนี้เราแกะ ติดตรงเราแกะ
อาบน้ำมาได้ไปแล้วนะ ไปอาบบ้าง ใช่ของมึงเหรอไอ้บ้า หนาว
ดูเผาอาหารไป ไม่ต้องไม่ต้องมีอยู่ ใช้เลยมั่งวะ โอเคโอเคจำได้จำได้ เลข ต้น จบ แบกมานิดหน่อย คาไปสักสองอัน เอาเก็บไป เดี๋ยวเอาไปติด เดี๋ยวเอาไปติดที่แล้วแกะ ลงดีเออ แกะโอเคแกะเขียนไว้เลยว่าแกะ เฮ้ยไม่หลบแล้วเฮ้ย อืมนี่โอเค นี่แล้วก็ เอาติดด้วยดูแถวนี้อันหนึ่ง ตั้งชื่อว่า ข้างแกะโอเค กระจายตั้งด้วยนะ เฮ้ยนี่มันลูกไก่ มีลูกมีมีเสียงซอมบี้ด้วย แล้วขุดทรายไปเพิ่ม เอาไปทำเป็นกล้องนะ อ้าวเหี้ยพัง พังเฉยเลย แล้ว มีซอมบี้ตรงนั้นด้วย เนี่ยเห็นไหมตรงนั้น โดนโดน โอ้ยเล่นที่เพอเหรอมึงอะ ฮึบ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 ดูสภาพบ้านเราซะก่อน จะต้องสร้างฟาร์มงัวด้วยอะเดี๋ยวเราค่อยสร้างทีหลัง แล้วกันนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า